คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูความรุ่งเรืองและล่มสลายของอียิปต์โบราณ อียิปต์โบราณเป็นอาณาจักรและอารยธรรมที่สำคัญในประวัติศาสตร์โลก อียิปต์โบราณนั้นมีความรุ่งเรืองในหลายๆด้านและเป็นรากฐานสำคัญสำหรับประวัติศาสตร์ในยุคต่อมา หากแต่อารยธรรมนี้ล่มสลายได้อย่างไร ลองไปหาคำตอบกันนะครับ เมื่อ สามร้อยสามสิบสอง ปีก่อนคริสตกาล พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช กษัตริย์แห่งมาซิโดเนียได้โค่นล้มเปอร์เซีย ซึ่งเป็นศัตรูของอียิปต์และยึดครองอียิปต์มานานเป็นเวลากว่า สิบ ปี ภายหลังถล่มเปอร์เซียจนไม่เหลือซาก พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ได้เข้ายึดครองแผ่อำนาจเข้ามาในอียิปต์ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชทรงสร้างเมืองอเล็กซานเดรียและอียิปต์ซึ่งในเวลานี้อยู่ใต้อำนาจของพระองค์ก็รุ่งเรืองในด้านศิลปะวิทยาการต่างๆ ภายหลังจากที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชสวรรคตเมื่อ สามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสตกาล อาณาจักรของพระองค์ก็แตกออกเป็นส่วนๆ โดยแต่ละส่วนก็อยู่ใต้อำนาจของแม่ทัพของพระองค์แต่ละคน ผู้ที่ได้ปกครองอียิปต์คือพระเจ้าปโตเลมีที่หนึ่ง อียิปต์ภายใต้ราชวงศ์ปโตเลมีก็ยังคงรุ่งเรือง ซึ่งเป็นผลจากความรุ่งเรืองตั้งแต่สมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช โดยในยุคนี้มีการสร้างพิพิธภัณฑ์และห้องสมุดในเมืองอเล็กซานเดรีย ดึงดูดบัณฑิตจากทั่วโลก ในยุคนี้อียิปต์จำเป็นต้องพึ่งพิงเหล่าทหารอาสาชาวกรีกในการปกป้องอาณาจักร รวมทั้งที่ปรึกษาระดับสูงก็เป็นชาวกรีก ทำให้กรีกเริ่มเข้ามามีอิทธิพลในอียิปต์ มีการเผยแพร่ศาสนาและวัฒนธรรมของกรีกในอียิปต์ ในสมัยราชวงศ์ปโตเลมี อาณาจักรกรีกได้ล่มสลายในเวลาต่อมา พร้อมๆกับการเรืองอำนาจของอาณาจักรโรมัน รวมทั้งการเปลี่ยนขั้วอำนาจในอียิปต์ ผู้ที่จะมีบทบาทในอียิปต์ในเวลาต่อมาคือคลีโอพัตรา พระราชธิดาของพระเจ้าปโตเลมีที่สิบสอง เมื่อพระเจ้าปโตเลมีที่สิบสองสวรรคตเมื่อ ห้าสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล บัลลังก์ก็ถูกส่งต่อมายังพระนางคลีโอพัตรา ซึ่งขณะนั้นมีพระชนมายุ สิบแปด พรรษา กับพระอนุชาวัย สิบ พรรษาของพระองค์ นั่นคือพระเจ้าปโตเลมีที่สิบสี่ ในเวลานั้นที่ปรึกษาของพระองค์นั้นคิดจะชิงอำนาจ จึงได้พยายามที่จะปลงพระชนพระนางคลีโอพัตรา เมื่อ สี่สิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล พระองค์จึงต้องเสด็จหนีไปยังซีเรีย ต่อมาจูเลียสซีซ่าได้เดินทางมาถึงอเล็กซานเดรีย โดยในเวลานั้นซีซ่าเพิ่งจะสังหารศัตรูได้และกำลังทรงอำนาจ พระนางคลีโอพัตราทรงเห็นหนทางขึ้นสู่อำนาจผ่านซีซ่าและทรงต้องการดึงซีซ่าเข้ามาเป็นพวก พระนางคลีโอพัตราทรงห่อองค์มาในพรมเข้ามาในพระราชวังเพื่อพบซีซ่าและสามารถทำให้ซีซ่ายอมเป็นพันธมิตร ซีซ่านั้นได้ช่วยให้พระนางคลีโอพัตราและพระอนุชาขึ้นสู่บัลลังก์และได้โปรดปรานพระนางคลีโอพัตรามากจนยอมอยู่ในอียิปต์เป็นเวลาหลายปี เมื่อราว สี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาลพระนางคลีโอพัตราได้ให้ประสูติการพระเจ้าปโตเลมีที่สิบห้าซีซาเรียนซึ่งเชื่อว่าเป็นบุตรของซีซ่ากับพระนางคลีโอพัตรา เมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อนคริสตกาลซีซ่าได้พาพระนางคลีโอพัตราและพระเจ้าปโตเลมีที่สิบห้ากลับไปยังโรมหากแต่สถานการณ์ที่โรมก็ไม่ค่อยดีนัก สี่สิบสี่ ปีก่อนคริสตกาลซีซ่าถูกกลุ่มสมาชิกสภาสังหารเนื่องจากไม่พอใจและเกรงในอำนาจของซีซ่าที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อสิ้นซีซ่าพระนางคลีโอพัตราและพระราชโอรสก็เสด็จกลับอียิปต์โดยในเวลานั้นพระอนุชาของพระองค์ได้สวรรคตไปแล้วพระนางคลีโอพัตราได้ตั้งให้พระราชโอรสเป็นผู้สำเร็จราชการร่วมกับพระองค์นอกจากนั้นพระองค์ยังเข้านับถือเทวีไอซิสซึ่งเป็นเทวีอียิปต์ทำให้ความนิยมของประชาชนชาวอียิปต์ที่มีต่อพระองค์กลับคืนมาอีกครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นอียิปต์ก็ยังอยู่ในภาวะลุ่มๆดอนๆแม่น้ำไนล์ก็เริ่มจะไม่อุดมสมบูรณ์ดังแต่ก่อนทำให้เสบียงอาหารเริ่มขาดแคลนเมื่อเป็นอย่างนี้พระนางคลีโอพัตราจึงเริ่มจับตามองกรุงโรมและมองหาพันธมิตรใหม่ในเวลานั้นกรุงโรมกำลังมีปัญหาการเมืองภายในโดยเหล่าผู้สืบทอดของซีซ่าต่างแย่งกันเป็นใหญ่และแต่ละฝ่ายก็ต้องการให้อียิปต์สนับสนุนพระนางคลีโอพัตราจึงเล็งเห็นโอกาสเหมาะพระนางคลีโอพัตราทรงส่งกองทัพไปช่วยมาร์คแอนโทนีและออกเทเวียนซึ่งทั้งคู่ก็เอาชนะกลุ่มอำนาจกลุ่มอื่นๆได้และวางแผนที่จะปกครองโรมร่วมกันแต่พระนางคลีโอพัตรามีแผนอื่นพระนางคลีโอพัตราทรงคิดว่าจะทำให้ขั้วอำนาจที่ปกครองโรมนั้นแยกกันเองแตกกันเพื่อที่พระองค์จะได้มีอำนาจเองเพียงผู้เดียวโดยพระองค์ทรงเล็งไปยังมาร์คแอนโทนีพระนางคลีโอพัตราคิดว่าหากสามารถดึงแอนโทนีเข้ามาเป็นพรรคพวกได้พระองค์ก็จะได้ครอบครองกรุงโรมเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนคริสตกาลพระนางคลีโอพัตราทรงล่อลวงแอนโทนีทำให้แอนโทนีตีจากภรรยามาหาพระองค์โดยทั้งคู่ใช้เวลาด้วยกันในอียิปต์ ภายหลังจากที่แอนโทนีกลับไปยังกรุงโรมพระนางคลีโอพัตราก็ให้ประสูติการพระราชบุตรซึ่งเป็นฝาแฝดอียิปต์นั้นรุ่งโรจน์อีกครั้งโดยแอนโทนีก็ตกอยู่ใต้เงื้อมมือของพระนางคลีโอพัตราพระนางคลีโอพัตราได้โน้มน้าวให้แอนโทนีตั้งพระเจ้าปโตเลมีที่สิบห้าซีซาเรียนเป็นผู้ปกครองกรุงโรมในอนาคตทำให้พระนางคลีโอพัตราเป็นราชินีของทั้งอียิปต์และกรุงโรม ทุกๆอย่างกำลังไปได้ด้วยดี ยกเว้นเพียงปัญหาเดียว ออกทิเวียน ออกทิเวียนนั้นไม่พอใจกับการตัดสินใจของแอนโทนี จึงได้ทำการโน้มน้าวสภาให้เชื่อว่าแอนโทนีนั้นอ่อนแอ และทำให้สภาปลดแอนโทนีออกจากตำแหน่งและอำนาจ อีกทั้งยังประกาศสงครามต่อแอนโทนีและพระนางคลีโอพัตรา กองทัพของออกเทเวียนได้เอาชนะกองทัพของแอนโทนีเมื่อ สามสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล ทำให้แอนโทนีฆ่าตัวตาย ทิ้งให้พระนางคลีโอพัตราปกครองอียิปต์เพียงลำพัง ภายหลังจากการตายของแอนโทนี พระนางคลีโอพัตราก็ทรงขังพระองค์อยู่ในห้องบรรทม และปลงพระชนเองด้วยงูพิษ และอียิปต์ก็ต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของอาณาจักรโรมัน จากนั้นอารยธรรมอียิปต์ที่รุ่งเรืองก็สูญสลายไปจากประวัติศาสตร์ จนกระทั่งมีการขุดพบหลุมศพของฟาโรห์ตุตันคาเมน ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ทำให้อารยธรรมอียิปต์เป็นที่สนใจของโลกอีกครั้ง สามร้อยห้า ปีก่อนคริสตกาล ราชวงศ์สุดท้ายของอียิปต์ในยุคที่โรมันเรืองอำนาจ ประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ปโตเลมี เริ่มขึ้นเมื่อนายพลคนสนิทของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ได้สถาปนาตัวเองเป็นฟาโรห์แห่งอียิปต์ หรือฟาโรห์ปโตเลมีที่หนึ่ง เป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรมอียิปต์โบราณ ที่มีศิลปะของชาวกรีกเข้าไปผสมผสานร่วม เริ่มจากวิหารเอ็ดฟู วิหารเดนเดลา และวิหารคอมออมโป และตั้งเมืองหลวงอเล็กซานเดรียเป็นเมืองหลวงเมืองสุดท้ายของประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณ นี่คือเรื่องราวการล่มสลายของอียิปต์โบราณที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บล็อกดิท ดอท คอม ครับ